ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ ดินอะไรครับดีที่สุด
ดินร่วน
ดินร่วนนั่นเองนะครับเพราะว่าเราแช่ทิ้งไว้แค่สองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเราก็สามารถย่ำแล้วก็สร้างบ้านดินได้นะครับ แล้วเราทำการย่ำเพื่อไล่อากาศที่อยู่ในดินออกย่ำไปเรื่อยๆจนดินกลายเป็นโคลน เราก็เติมส่วนผสมที่เป็นเส้นใยอะไรครับดีที่สุด
แกลบ
แกลบนั่นเองนะครับเพราะว่าเมื่อเรานำไปผสมกับดินที่เราย่ำก็จะทำให้ดินที่เราย่ำมีความเหนียวคงทนแข็งแรงเพิ่มเป็นอีกสองเท่าตัวนั่นเองนะครับ เราทำการใส่ลงไปแล้วก็ทำการย่ำย่ำจนกว่าไม่เห็นเป็นสีของแกลบส่วนอัตราส่วนในการผสมนะครับดินหนึ่งส่วนแกลบหนึ่งส่วน แต่ไม่ใช่เป็นอัตราส่วนที่ตายตัวนะครับเราก็ต้องดูว่าเวลาเราทดสอบแล้วดินเราเหลวจนเกินไปหรือเปล่าเราก็ต้องดูว่าเราต้องเติมอะไรดินแล้วก็แกลบ เมื่อส่วนผสมของเราเข้ากันแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าดินที่เราย่ำเราสามารถนำไปสร้างบ้านดินได้หรือไม่นะครับก็เลยนำเท้ากดลงไปข้างนี้ทำการยกขึ้น ถ้าดินไม่ไหลกบรอยเท้าของเราแบบนี้นะครับ อ่าแสดงว่าดินนี้เราสามารถนำไปสร้างบ้านดินได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเรากดลงไปเราก็ทำการยกขึ้น อ่าถ้าเราไม่ไม่เห็นรอยเท้าของเราอันนี้สมมติว่าเท้านะครับแสดงว่าส่วนผสมเหลวจนเกินไปเราก็ต้องเติมดินแล้วก็เติมแกลบ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราต้องเติมอะไรอันนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับในการย่ำดิน อ่าเราก็ต้องดูว่าสมมติว่าเราย่ำไปแล้ว อ่าเราย่ำไปแล้วไหลกบรอยเท้าต้องดูว่าความรู้สึกของเรามันเหนียว ถ้ามันไม่เหนียวเราก็ต้องเติมอะไรครับ เติมแกลบอ่าเติมแกลบนั่นเองใช่ครับอันนี้ต้องใช้ความ ประสบการณ์นะครับในการหรือว่าความชำนาญเมื่อดินเราได้แล้วนะครับเราก็จะนำดินที่เราย่ำนำไปใส่ในไม้แบบขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านทางด้านโน้นเลยนะครับ
แต่ก่อนที่จะสร้างบ้านแบบนี้เราต้องทำก้อนอิฐก่อนนะครับ
ไม่คือ
โดยการนำดินย่ำมาใส่ในไม้แบบนะครับ ได้ข่าวกระทรวงแรงงานเปิดรับสมัครคนทำก้อนอิฐมีไหมครับ
มีค่ะมีค่ะ
เอามาแล้วครับช่วยช่วย
ไม่มีแล้วท่านั้น
มีไหมครับไม่มี
ให้หัวหน้าหนูเลยตามให้
ถ้าไม่ถุงมือทำทันที
ผู้ใหญ่บ้านทำเลย
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
เออเสียสละหน่อยเลยผู้ใหญ่อ่ะ เออ
กดไปให้แน่นครับให้แน่นครับถ้าเราไม่กด
บ้านเราชื่อดัง
ก้อนอิฐเราจะไม่แข็งแรงครับ
แล้วผู้ใหญ่เอาไปไล่หนวดด้วยนะ
ได้ตัวละ
เนี่ยเพิ่งออกมาทำคนนี้
มุมนู้นไม่เน้นทีอ่ะเออ
จับมือ
รอบลงแล้วก็
ไม่เหมือนกันนะเนี่ย
ชายหายเว้ยผู้ใหญ่เรา
โอ้ยรู้สาผู้ใหญ่บ้านเราอะ
ผู้ใหญ่บ้านเราใช้ง่ายจะตายน่าเอ็นดู น่ารักนี่หว่า
ผู้ใหญ่บ้านเราไม่กลัวเมียนะ
ไม่กลัวเมียเหรอ ตรงนี้เลยไม่กลัวเมีย
อัดมาแล้ว
กลับบ้านไป
อัดเสียงมาแล้ว
อัดเสียงไว้แล้วนะเออ ระวังให้ดีนะมาด้วยกี่คนอ่ะ
แล้วก็ทำการแต่งก้อนครับโดยการใช้เกียงครับเปิดหน้าเกียงมาที่ห้องสามครับ แต่งก้อน ไว้ทำก้อนต่อไปนะครับ
มีภูมิปัญญามีการทำอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ลงทุนหน่อยนะผู้ใหญ่
ไม่ใช่ว่าเราไปปลูกบ้านพูด
เออไม่ใช่เพื่อลูกบ้าน เพื่อลูกบ้านเราไง
สร้างบ้านในไกล
ใช่เพื่อบ้านไง
ขออีกหนึ่งคนครับอยู่ฝั่งโน้นครับฝั่งหัวช่วยยกไม้แหวนนะครับ
จะถอยล่างนะ
เอาช่วยยกหน่อยจ้า
ใครก็ได้ครับ
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวยกพร้อมกันนะครับ
ได้ดี
ผู้ใหญ่ตกใจผู้ใหญ่ตกใจ
สามสองหนึ่งยกนะครับยกโอ้ย
เป็นไงใช้ได้ไหม
ได้
แล้วก็ทำการเก็บขอบ
อ๋อ
เพราะเวลาแห้งมัน
ก็ไม่จ่ายเครื่องงั้นแบบนู้นนะ
ตากไว้เจ็ดถึงแปดวันนะครับ ทุกๆสองวัน ทุกๆสองวันมากลับก้อนนะครับ ครับมากลับก้อน ไม่ต้องไอ้สวยงามมากก็ได้เพราะอันนี้อยู่ข้างในนะครับ เมื่อแห้งแล้วเราก็นำก้อนดินดิบไปสร้างบ้านครับนะครับ
นั่งเลย
ใช่ได้ได้ได้เยี่ยมครับ
อิฐบล็อกเราจะก่อในแนวตั้งนะครับ แต่ว่า
มาเรียนแล้วนี่นี่นอนอ๋อเราทำเป็นทำเป็นทำเป็น
เราตั้งให้กำแพงบ้านของเรา
ไม่โรยยากแล้วได้จัง
ใช่เพราะมันหน้ามา
เพราะภาคใต้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปลองดูนะครับชายแดนโอ้โหสุดยอดมากเลย
แข้งแข้งไม่ลงเอาไหมเอาไหม
ต้องใช้ต้องใช้ครึ่งนึง
<laughs>